สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวของน้องเจนิสแล้วนะครับ ที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วพบว่ามีเกลือแร่ต่ำจากการที่ดื่มน้ำมากจนเกินไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องของการดื่มน้ำเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าจริงๆแล้วน้ำเนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัย 100% เต็มอย่างที่เราว่าแล้วนะครับ แล้วอะไรคือดื่มมากจนเกินไปนะครับ อะไรคือดื่มเร็วจนเกินไปนะฮะรวมทั้งการที่บางคนบอกว่าเราดื่มน้ำเพียงพอหรือไม่สังเกตจากปัสสาวะที่เจือจางได้จริงหรือเปล่านะครับ ได้ในกรณีไหนบ้าง ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนิยวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับกรณีของน้องเจนนิสนั้นที่ดื่มน้ำมากจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายก็คือมันจะไปเจือจางเกลือแร่ในร่างกายนะครับ เกลือแร่ที่ว่าก็คือโซเดียมนั่นเองนะครับ โดยจะทำให้เกิดภาวะโซเดียม ต่ำในร่างกายนะครับ หรือที่เราเรียกกันภาษาทางการแพทย์ว่า hyponatremia นั่นเอง hypo แปลว่าต่ำหรือน้อยนะครับ natremia นะครับคือ natrum แปลว่าโซเดียมนะครับ มันเป็นภาษาลาติน ดังนั้นคนที่เรียนสายวิทย์เนี่ยจะรู้ว่าตัวโซเดียมเนี่ยนะครับเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ Na นะครับคือ natrium นะครับ แล้วก็ emia เนี่ยคือแปลว่าในกระแสเลือดในเลือดนั่นเองนะครับ ก็รวมๆแล้วก็แปลว่า มีภาวะโซเดียมต่ำในเลือดนั่นเองนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือเมื่อเราเกิดโซเดียมต่ำในเลือดเนี่ยเลือดมันจะมีความเจือจางมากนะครับ พอเลือดเหล่านี้ที่มีความเจือจางมากมันไปเจอกับเซลล์ต่างๆนะครับ เซลล์เหล่านั้นเนี่ยก็จะดูดเอาน้ำในเลือดเข้าไป เพื่อที่จะทำให้เลือดเรามีความเข้มข้นเทียบเท่ากับความเข้มข้นของเซลล์นะครับ ให้มันสมดุลกันนั่นเองนะฮะแต่ว่าการที่เกิดการดูดน้ำเข้าไปในเซลล์เนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์เหล่านั้นบวมนะครับ และเซลล์ที่บวมที่อันตรายมากๆ ก็คือเซลล์ของระบบประสาทนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ในสมองหรือเซลล์ต่างๆของระบบประสาทก็ตามนะครับ แล้วทีนี้พอเซลล์ระบบประสาทบวมเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราบวมเนี่ยบวมเร็วแค่ไหน บวมมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็การบวมเนี่ยถ้ามันบวมเร็วปุ๊บแน่นอนปัญหามันก็ต้องเกิดเยอะขึ้นกว่าการบวมช้าๆจริงไหมครับ ปัญหาอะไรบ้าง ก็มียกตัวอย่างตั้งแต่มีอาการปวดหัวนะครับ คลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย บางคนก็มีอาการชานะครับ บางคนมีอาการทางระบบจิตประสาทนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นพฤติกรรมอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อาจจะแตกต่างไปจากเดิมนะเนี้ยจะแปลกๆ เช่นสมมุติว่าเวลาที่เราดื่มน้ำเนี่ยเราก็ควรจะดื่มจากแก้วดื่มจากหลอดหรือจากขวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ในคนที่มีอาการทางระบบประสาทแล้วมันแปลกๆจริงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยครับผมเคยเจอว่าเขาเอาช้อนกินข้าวเนี่ยมาตักน้ำกินนะครับ ซึ่งมันแปลกมันไม่เหมือนปกตินะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ คนอื่นๆก็อาจจะมีอาการทางระบบจิตประสาทด้วยเหตุผลอื่นๆด้วยก็ได้นะครับ นี่ก็คือปัญหาของการที่เราดื่มน้ำมากจนเกินไปจนกระทั่งทำให้โซเดียมต่ำในร่างกาย แล้วก็เซลล์ประสาทบวมก็จะมีอาการพวกนี้ขึ้นมา และถ้ามันบวมมากกว่านั้นอีกล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันบวมมากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะชักครับนะเราจะชักแล้วการชักแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้เซลล์ประสาทของสมองเราเนี่ยมันเสียชีวิตไปด้วยนะครับเซลล์ประสาทสมองเราตายไปนะแล้วอย่างที่เรารู้คือปัจจุบันเนี่ย เรายังไม่มีวิธีที่จะทำให้เซลล์สมองเรามันแบ่งตัวได้นะครับดังนั้นมันเสียแล้วเสียเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นยิ่งเราชักบ่อยเท่าไหร่เนี่ยเซลล์ประสาทสมองของเรามันก็ยิ่งเสียหายไปมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือปัญหาของการที่ดื่มน้ำมากจนเกินไปนะครับ และตอนนี้เราก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยของทุกอย่างบนโลกบนจักรวาลของเราเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรที่ปลอดภัย 100% นะครับอย่างที่เวลาผมตอบคำถามในเรื่องของวัคซีนในเรื่องสมุนไพรอาหารเสริมนะครับทุกๆอย่างที่แต่ละคนบอกว่าเนี่ยใช้กันมาเนิ่นนานตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วละนะครับไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่ควรจะมีผลข้างเคียง น้ำนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะครับตั้งแต่มีสัตว์เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ก็ใช้น้ำนะครับ แต่มันก็ยังไม่ปลอดภัยเลยเห็นไหมครับนะมันก็ยังไม่ได้แปลว่าทุกๆคนจะไม่มีปัญหาจากการดื่มน้ำดังนั้นทุกๆอย่างบนโลกนี้นะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะไม่มีอะไรที่มีข้อดี 100% เต็มมันต้องมีข้อเสียเสมอแล้วครับเวลาที่เราจะพิจารณาเลือกอะไรสักอย่างนี้เราจะต้องพิจารณาจากข้อดีและข้อเสียถ้าข้อดีมันมากกว่าแน่นอนว่าเราก็ทำสิ่งนั้นแต่ว่าเราจะต้องจำไว้เสมอว่ามันก็มีข้อเสียเช่นกันนะครับไม่มีอะไรที่ปลอดภัย 100% เต็มนะ ทีนี้มาถึงในกรณีที่บอกว่าดื่มน้ำเยอะเกินไปแค่ไหนคือเยอะล่ะ จริงไหมครับ เวลาที่เราจะพิจารณาว่าแค่ไหนคือเยอะเนี่ยนะครับ มันไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับเพราะว่ามันมีเหตุผลอย่างอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีการเสียเหงื่อเสียน้ำในร่างกายมากกว่าปกติหรือเปล่านะครับเช่นเรามีท้องเสียนะครับเราไปวิ่งออกกำลังกายมาเยอะๆเราวิ่งมาราธอนเราก็เสียเหงื่อเสียน้ำออกจากร่างกายได้นะครับพวกเนี้ยก็จำเป็นจะต้องได้รับน้ำมากกว่าคนทั่วๆไปถูกไหมครับ ประเด็นอื่นๆก็คือประเด็นที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับโซเดียมนะครับเช่นบางคนเนี่ย ใช้ยาบางชนิดที่อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการเกิดโซเดียมต่ำได้ยกตัวอย่างเช่นยาทางด้านจิตเวชนะครับยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทพวกนี้ก็อาจจะทำให้โซเดียมของเราต่ำง่ายกว่าคนอื่นเขานะครับฉะนั้นพวกนี้ดื่มน้ำเยอะเกินไปก็ยิ่งเกิดปัญหาขึ้นมาได้ นะครับ หรือบางคนมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้ฮอร์โมนมันผิดปกติแล้วนำไปสู่ภาวะที่โซเดียมมันต่ำง่ายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยพวกยาทุกๆอย่างที่เราใช้เนี่ยบางทีมันมีความเกี่ยวข้องกันนะดังนั้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับมันมีส่วนที่จะเป็นการบอกว่าเราดื่มน้ำมากจนเกินไปแล้วไอ้มากจนเกินไปของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้น มีถามว่ามีตัวเลขกลมๆไหมพอจะบอกได้ไหมนะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน คนทั่วๆไปที่ผมเคยทำคลิปเรื่องว่าทำไมคนเราต้องดื่มน้ำวันละ2ลิตรเนี่ยนะครับก็ตรงนั้นต้องไปดูเรื่องของวิธีในการคำนวณซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันทำไมถึงต้อง2ลิตรนะครับดื่มมากกว่านั้นได้ไหมได้ครับแต่ว่าถ้ามากเกินไปยกตัวอย่างเช่นถ้าเราดื่มแบบ 5-6 ลิตรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยนะครับที่จะอันตรายนะถ้าเกิดคนไหนดื่มสัก 3-4 ลิตรนี่ยังพอรับได้อยู่ไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่เริ่มเกินตรงนั้นไปแล้วเช่นว่าสัก5ลิตร6ลิตรไอ้อย่างเงี้ยน่าห่วงแล้วนะครับว่าเราอาจจะเกิดภาวะโซเดียมต่ำได้ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราไม่เคยดื่มน้ำเยอะมาก่อนแล้ววันนี้เราไปดื่มเยอะๆเลยนะครับนั่นก็อาจจะทำให้เกิดภาวะโซเดียมต่ำขึ้นมาในร่างกายแล้วก็เกิดภาวะเหมือนกับกรณีของน้องเจนิสได้นะครับ นอกเหนือจากนี้มันยังขึ้นกับความเร็วของการดื่มนะครับยิ่งเราดื่มเร็วเท่าไหร่นะครับ ไอ้ตัวเลือดของเราเนี่ยมันก็จะเจือจางเร็วเท่านั้นก็จะทำให้สมองของเราแล้วก็เซลล์ประสาทของเรามันบวมเร็วเท่านั้นด้วยเช่นกัน ถามว่าเฮ้ยดื่มแค่ไหนคือเร็ว อันนี้ก็เหมือนเดิมครับมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะเช่นว่าเราใช้น้ำออกไปมากแค่ไหนถ้าเราวิ่งมาราธอนนะครับเรามีท้องเสียพวกนี้แน่นอนว่าต้องได้น้ำเข้าไปค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นคนปกติแล้วดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นดื่มไปลิตรครึ่งในเวลาสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยเยอะละนะเยอะมากละนะครับมันก็อาจจะทำให้เรามีอาการพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับโดยทั่วๆไปเราแนะนำว่าน้ำเนี่ยไม่ควรจะดื่มรวดเดียวไปทั้งหมดนะครับเช่นที่ผมบอกว่าวันหนึ่งเราควรจะดื่มน้ำสัก2ลิตร2ลิตรครึ่งนะ ไม่ใช่แปลว่าท่านดื่ม2ลิตรเข้าไปรวดเดียวหมดนะครับอันนั้นไม่ได้นะครับนั่นก็จะทำให้เกิดภาวะพวกนี้ขึ้นมาได้นะดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ในแง่ของว่าปริมาณน้ำเมื่อไหร่ถึงจะมากเกินไปก็สักประมาณ 5-6 ลิตรเนี่ยที่ถือว่ามากเกินไปละนะครับแล้วก็เรื่องของการดื่มเร็วสักประมาณลิตรลิตรครึ่งในชั่วโมงนึงเนี่ยอันนี้ถือว่าเร็วแล้วนะครับเราอาจจะต้อง ช้ากว่านั้นหน่อยก็จะมีข้อยกเว้นถ้าท่านเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะๆเสียเหงื่อไปมากหรือว่ามีท้องเสียอะไรอย่างนี้อาจจะต้องได้เข้าไปนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยไปอีกว่า ที่เขาบอกว่าเราจะดูว่าเราดื่มน้ำมากเพียงพอเนี่ยก็ดูจากปัสสาวะเราสิว่ามันใสหรือยังนะครับมันเป็นเหลืองอ่อนหรือยังนะครับอันเนี้ยใช้ได้ในกรณีทั่วๆไปนะครับถ้าเราดื่มน้ำเสร็จปุ๊บปัสสาวะเราเนี่ยมันเหลืองใสนะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าถ้ามันใสไปเลยเนี่ยอันนี้ไม่โอเคละมันเริ่มจะมากเกินไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตาม การที่เราดูปัสสาวะเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ในทุกกรณี กรณีไหนบ้างที่ใช้ไม่ได้ ตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญ กรณีที่ท่านมีโรคประจำตัวต่างๆเองนะครับถ้าท่านจำเป็นจะต้องทานยาขับปัสสาวะเช่นมีโรคไตนะครับมีโรคหัวใจวายที่ต้องทานยาขับปัสสาวะหรือมีความดันสูงที่รับประทานยากลุ่มที่ขับปัสสาวะอยู่เป็นต้นนะครับหรือคนที่มีโรคตับนะฮะที่จะต้องรับประทานยาขับปัสสาวะร่วมด้วยกลุ่มพวกนี้แหละครับดูจากการที่ปัสสาวะใสไม่ได้เพราะว่าปัสสาวะที่ใสนั้นมันถูกบังคับให้หลั่งปัสสาวะออกมา ด้วยยาที่รับประทานอยู่ไงครับนะดังนั้นในกลุ่มพวกนี้ที่มีโอกาสจะเกิดน้ำเกินในร่างกายได้ วิธีในการดูนะครับว่าน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยเพียงพอหรือยังนะครับข้อแรกก็คือการปรึกษาหมอที่รักษาอยู่ว่าของเราควรจะดื่มได้เท่าไหร่นะส่วนมากพวกนี้ก็อาจจะเหลือแค่ว่าเราดื่มได้สักประมาณลิตรครึ่งต่อวันเท่านั้นเองนะครับโดยจะต้องรวมปริมาณน้ำที่มีอยู่ในอาหารด้วยนะครับไม่ใช่ว่า1ลิตรครึ่งเนี่ยเป็นน้ำดื่มล้วนๆนะครับแต่ว่ามันจะรวมไปถึงอาหารเช่นในผักก็มีน้ำอยู่ในน้ำแกงมีน้ำถูกไหมครับในเนื้อปลาเนื้ออะไรพวกนี้ในนั้นก็มีน้ำอยู่แล้วดังนั้นตรงนั้นจะต้องรวมไปด้วยนะครับ ก็จะมีคำถามต่อมาแล้วครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราดื่มน้ำเยอะเกินไปแล้วในกรณีของโรคพวกนี้นะครับวิธีก็คือการชั่งน้ำหนักทุกวันนะครับชั่งน้ำหนักทุกวันถ้า เราเริ่มเจอว่าน้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้นวันละ1กิโลกรัมขึ้นไปแล้วล่ะก็อันนั้นแปลว่าเราได้น้ำเกินมาในร่างกายแล้วครับนะ เช่นวันนี้หนัก55พรุ่งนี้56วันต่อไป57ต่อไป58อันนี้ต้องระวังมากๆแล้วเพราะว่าถ้าปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับน้ำจะท่วมในร่างกายแล้วท่านก็จะเป็นน้ำท่วมปอดหัวใจวายไตวายหนักขึ้นแล้วก็จะต้องไปรักษาโดยเร่งด่วนนะครับนั้นนี่คือในกรณีที่คน ไม่สามารถที่จะดูจากปริมาณปัสสาวะที่ออกมาแล้วก็สีของปัสสาวะที่ออกมาได้นะครับในกรณีโรคพวกนี้อย่าใช้นะครับมันไม่ได้ผลแล้วมันอาจจะอันตรายด้วยซ้ำไปนะครับ คนที่มีโรคตับจนกระทั่ง มีตาเหลืองตัวเหลืองเป็นดีซ่านแล้วอันนั้นก็จะดูที่ปัสสาวะไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเรามีดีซ่านเนี่ยดีซ่านมันถูกขับออกมาทางปัสสาวะมันก็จะทำให้ปัสสาวะของเรา เข้มขึ้นนะครับเราจะไปดื่มน้ำจนกระทั่งให้มันจางเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่านั่นก็จะทำให้ร่างกายของเรามีน้ำมากจนเกินไปแล้วก็เกิดปัญหานั่นแหละครับ ถูกไหมครับ นี้มีคนบอกว่าเวลาไปหาหมอเนี่ยหมอก็ให้น้ำเกลือ ให้น้ำเกลือเข้าไปก็เนี่ยเห็นบางคนให้ไปทั้งขวดเลยขวดหนึ่งนี่ก็ลิตรหนึ่งถูกไหมครับ ลิตรหนึ่งนี่ให้แบบอุ้ยแป๊บเดียวชั่วโมงหมดเลยเมื่อกี้หมอบอกว่าเฮ้ยอย่าให้น้ำเข้าไปเร็วๆนะใน1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมง1ลิตรหรือลิตรครึ่งนี่มันเยอะเกินไปละนี่เขาให้ไปบางที เฮ้ย 10-20 นาทีหมดทั้งขวดเลยเฮ้ยอย่างนี้อันตรายนี่ ไม่ใช่ครับเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ เซลล์สมองของเราบวมหรือเซลล์ประสาทบวมเนี่ยไม่ใช่น้ำอย่างเดียวนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ มันอยู่ตรงโซเดียมนะครับความเข้มข้นของโซเดียมที่มันเจือจางมากๆถ้ามันเจือจางมากปุ๊บอันนี้มีปัญหา การให้น้ำเกลือมันมีน้ำบวกเกลือถูกไหมครับเกลือที่ว่าก็คือเกลือโซเดียมคลอไรด์นั่นเอง ดังนั้นการที่เราให้น้ำเกลือก็คือมีทั้งน้ำและเกลือเข้าไปมันมักจะไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของเกลือในเลือดของเราดังนั้นภาวะนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นยกเว้นแต่ในคนที่มีปัญหาทางด้านเกลือแร่ต่างๆของร่างกายซึ่งตรงนั้นเนี่ยหมอก็จะพิจารณาเองว่าจะต้องให้สารน้ำชนิดไหนมีเกลือปริมาณเท่าไหร่ให้เร็วแค่ไหนนะครับดังนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับ แล้วพอเราพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าน้ำเนี่ยนะครับมันก็มีพิษนะฮะมันก็มีพิษเหมือนกันถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีอย่างที่เมื่อกี้บอกไปกินเยอะเกินไปกินเร็วเกินไปนะครับพวกนี้ก็มีเหมือนกันแล้วในทางการแพทย์เนี่ยมันมีคำคำหนึ่งเรียกว่า water intoxication นะครับ water ก็คือน้ำ intoxication เป็นแปลว่าพิษแปลว่าเมาเช่นว่า ถ้าสมมุติว่าคนหนึ่งเมาเหล้าแล้วบอกintoxicate นะอะไรเงี้ยเมาเหล้าเมายา intoxicate นี่เมาน้ำด้วยนะครับ water intoxication นะครับคืออะไร มันก็คือไอ้ภาวะโซเดียมต่ำนี่แหละครับนะที่เกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็จริงๆ เป็นที่พูดถึงกันค่อนข้างบ่อยใน แวดวงของสูตินรีแพทย์นะครับเพราะว่าเขาจะมียาเร่งคลอดตัวหนึ่งชื่อว่าออกซิโทซินนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าให้เร็วเกินไปเนี่ยบางครั้งจะทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ก็คือภาวะ water intoxication ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่หมอทางด้านสูตินรีเวชเขาจะมีการตรวจติดตามเป็นระยะระยะไม่ให้มันเกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยขนาดน้ำมันก็ยังมีพิษเลยนะ ทีนี้ น้ำเนี่ย มันมีอะไรอย่างอื่นที่เราต้องรู้อีกในการกินในการดื่มนะครับ ประเด็นแรก ถ้าคนที่ต้องการดื่มน้ำเยอะจริงๆเนี่ยเช่นบอกว่าโอเคฉันรู้สึกว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมันทำให้ผิวชุ่มชื้นเปล่งปลั่งนะครับก็อยากจะดื่มน้ำเยอะอยากดื่ม3ลิตร4ลิตรอย่างเงี้ยอันนั้นถ้าท่านดื่มเป็นประจำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ถ้าท่านเป็นคนที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้กินยาอะไรแปลกๆอยู่นะครับ แต่ถ้าท่านมีโรคประจำตัวอันนั้นควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ แล้วน้ำเนี่ยเวลาที่เราดื่มเข้าไปเราจะมีคำคำหนึ่งเรียกว่า free water นะครับ free water นี่ก็คือเป็นน้ำที่เป็นน้ำเปล่าเลยนะโดยที่ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยการที่ดื่มน้ำเปล่าๆเนี่ย free water ตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้าเยอะเกินไปนะครับหรือเร็วเกินไปก็จะเกิดภาวะโซเดียมต่ำอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วมันมีวิธีอะไรในการป้องกันไหมมีครับเราจะต้องลด free water ลงนะครับแต่ไปกินน้ำอย่างอื่นนะน้ำอย่างอื่นน้ำอะไรบ้างเช่นน้ำที่มันมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบน้ำผลไม้มีโซเดียมไหมมีครับ น้ำเกลือแร่ต่างๆที่มีโซเดียมอยู่ในนั้นก็มีเหมือนกันนะครับพวกนี้เนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็นน้ำที่มีโซเดียมประกอบไม่ใช่ free water นะครับ ดังนั้นเนี่ย บางคนก็ถามมาว่าอย่างนั้นกินน้ำวิตามินเยอะๆดีไหมท่านก็ต้องไปดูนะครับว่าในน้ำที่มีวิตามินพวกนี้เนี่ยมันมีโซเดียมปริมาณเท่าไหร่ถ้าโซเดียมมันเยอะมากๆนะครับ เฮ้ยอันนี้มันดีไหม ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่แล้วน้ำที่มันมีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีปริมาณโซเดียมที่แตกต่างกันไปอันแน่นอนน้ำเปล่าเนี่ยโซเดียมเป็นศูนย์ถูกไหมครับแต่น้ำพวกชนิดต่างๆเนี่ยท่านต้องไปดูบางอันมีโซเดียม200มิลลิกรัมบางอันก็มีมากกว่านั้นแล้วแต่นะครับถ้ายิ่งเค็มมากเท่าไหร่เนี่ยปริมาณโซเดียมก็ยิ่งสูงนะครับ และถ้าปริมาณมันต่ำล่ะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราดื่มเข้าไปเยอะๆในโซเดียมต่ำถ้ามันเป็นปริมาณโซเดียมที่ต่ำกว่าในเลือดของเรามันก็จะทำให้เลือดของเรามีโซเดียมแบบเจือจางมากขึ้นก็จะยิ่งต่ำยิ่งต่ำก็ยิ่งเกิดปัญหาดังนั้นเนี่ยที่ผมเห็นน้องเจนิสก็บอกว่า เราจะดื่มน้ำก็อาจจะต้องไปดื่มน้ำชนิดที่มันมีวิตามินปนนะหรือว่าเป็นตัว วิตามินเสริมอีกตัวหนึ่งพวกนี้ก็ต้องไปดูเหมือนกันนะครับว่าปริมาณโซเดียมมันเยอะแค่ไหนเพราะว่าการดื่มน้ำพวกนั้นเยอะจนเกินไปเดี๋ยวมันก็อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาได้อีกเหมือนกันเพราะว่า ของที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันเจือจางกว่าในเลือดเรามันก็จะยิ่งทำให้เลือดเราเจือจางลงไปอีกก็ยิ่งเกิดปัญหาได้แต่แน่นอนว่ามันดื่มได้มากกว่าน้ำเปล่าๆที่ไม่มีโซเดียมนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเราฟังมาถึงตรงนี้เราคงรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราไปดื่มน้ำที่มีโซเดียมเยอะดีไหมคำตอบคือไม่ดีครับไม่ดีนะอย่างที่ผมเคยเล่าโซเดียมเนี่ย ถ้าเราดื่มมากจนเกินไปเราได้เข้าไปในร่างกายเรามากจนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะดูดน้ำไว้ในร่างกายเราแล้วก็รั่วออกไปตามที่ต่างๆเช่นทำให้แขนขาบวมคนที่มีโรคน้ำเกินในร่างกายง่ายๆยกตัวอย่างเช่นคนโรคความดันสูงนะครับโรคหัวใจวายโรคไตโรคตับพวกนี้ก็จะน้ำท่วมร่างกายได้เร็วขึ้นนะครับอาการก็กำเริบได้คนที่มีความดันโลหิตสูงก็จะคุมไม่ได้ความดันโลหิตสูงมันก็จะยิ่งสูงเข้าไปใหญ่ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะต้องระวังให้ดีนะครับปริมาณเกลือโซเดียมที่แนะนำต่อวันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก2 กรัมนะครับโดยทั่วๆไปก็ไม่อยากจะให้เกินนี้แต่ว่าปัญหาคืออาหารทั่วๆไปที่เราไปกินนอกบ้านเราเนี่ยมันก็มีเกลือโซเดียมสูงอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับนั่นคือปัญหา นี้ก็มีแน่นอนมีกูรูบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เกลือโซเดียมเนี่ยเรากินได้เลย5 กรัม6 กรัมสบายๆนะครับต่อวันไม่ได้มีปัญหาเลยนะหมอรุ่นเก่าเขาไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าท่านก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะเพราะว่า ท่านใช้วิธีการในการคำนวณอะไรในการบอกว่า5 กรัม6 กรัมเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราลองย้อนไปดูในแง่ของโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงต่างๆเนี่ยนะครับเราพบว่าการที่เราได้โซเดียมเข้าไปขนาดนั้นเนี่ย มันทำให้โรคกำเริบได้ครับถ้าท่านแนะนำแบบนั้นแล้วมีคนเชื่อแล้วเอาไปทำตามเนี่ยคนที่เป็นโรคเหล่านั้นก็จะยิ่งกำเริบเข้ามาใหญ่นะครับ หรือบางคนก็อาจจะโอ้ขอแก้ตัวบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกที่เราให้ทำนะก็คือคนที่เราให้ทำ intermittent fasting หยุด งดอาหารแบบนานๆงดอาหารข้ามวันก็ต้องเติมเกลือแร่เข้าไปด้วยนะครับพวกนั้นก็มีส่วนถูกเหมือนกันนะครับคือการที่เราอดอาหารนานๆนะครับเราทำ intermittent fasting นานๆแน่นอนว่าร่างกายเรามันขาดเกลือแร่ได้เราก็อาจจะ ทานเข้าไปเสริมได้นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าการทำ intermittent fasting แบบนานๆเลยนะครับมันก็ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆซึ่งเดี๋ยวถ้าสนใจมากๆผมก็จะเล่าให้ฟังเลยว่า intermittent fasting พวกเนี้ยหรือเป็นอาหารที่กินเฉพาะเช่นคีโตหรือกิน carnivore diet กินแต่เนื้อเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆคนเห็นแต่ข้อดีว่าตอนช่วงทำใหม่ๆน้ำหนักมันลดเบาหวานมันคุมได้ไขมันมันต่ำลงทุกๆอย่างดีหมดแต่ว่าระยะยาวแล้วมีปัญหาเยอะมากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของที่ร่างกายเราต้องการมันไม่สมดุลนั่นเองนะครับ อันนี้เราออกนอกเรื่องของน้ำไปนิดนึงนะครับเราก็กลับมาเรื่องของน้ำใหม่นะฮะ แล้วน้ำเราควรจะกินยังไงอ่ะ ประมาณ 2 ลิตรอย่างที่บอกไปนะครับ อย่ากินรวดเร็วนะครับ คือลิตรลิตรครึ่งต่อชั่วโมงเนี่ยอย่าไปกินขนาดนั้นมันจะยิ่งมีปัญหานะครับ ถ้าเรากินมากเกินไปกินเกิน6 ลิตรต่อวันไอเนี้ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าคนที่มีการเสียเหงื่อเยอะนะครับ การท้องเสียมากๆพวกนี้เราดื่มน้ำเข้าไปได้ แต่ว่าเราต้องดื่มเกลือแร่เข้าไปด้วยในกรณีแบบนั้น เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยน้ำที่เราได้เข้าไปมันยิ่งไปเจือจางเลือดเราเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ยิ่งมีปัญหานะครับด้วยซ้ำไปคนที่มีโรคประจำตัวเราอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ การที่ดูปัสสาวะว่าใสหรือไม่ใสเป็นตัวแทนของการที่ดื่มน้ำเพียงพอหรือเปล่า ตรงนี้ใช้ได้ในกรณีคนทั่วไปนะครับที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรแต่อย่างใดนะครับ ถ้ามีโรคประจำตัวอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ คนที่ดื่มที่ใช้ยาขับปัสสาวะช่วงนี้ใช้ไม่ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ตรงนี้สิ่งสำคัญ การดื่มน้ำนะฮะถ้าเราบางคนบอกว่าดื่มน้ำเยอะแล้วจะดี ก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ท่านบอกว่าเอ้ยไปดื่มน้ำผลไม้เยอะๆดื่มน้ำผักเยอะๆดื่มน้ำหวานเยอะๆดื่มน้ำวิตามินเยอะๆไอ้ของพวกนี้บางครั้งมันมีอะไรอยู่ในนั้นครับ น้ำตาลนะถ้าท่านดื่มของพวกนั้นเยอะๆก็บอกว่าอุ้ยดื่มน้ำผลไม้มันเป็นน้ำสุขภาพนะไม่เป็นผลไม้มีกากใยที่ดีต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้แบบ cold press hot press อะไร press ทั้งหลายแหล่นะครับหรือว่าโอ้โหคั้นสดสุดยอดยังไง มันมีน้ำตาลเยอะทั้งนั้นแหละครับนะ ดังนั้นควรจะดื่มแต่พอประมาณเพราะไม่ฉะนั้นท่านก็จะมีโรคเบาหวานโรค NCD ไขมันต่างๆไตรกลีเซอไรด์สูง น้ำหนักก็ไม่ลงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องระวังไอ้น้ำพวกนี้ให้ดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่น้ำผลไม้ทุกอย่างแล้วมันจะดีนะครับดื่มพอประมาณเท่านั้นเองนะ การที่ดื่มน้ำเยอะๆบางคนก็อาจท้องอืดนะครับอาหารมันก็จะไม่ย่อยถ้าเราดื่มเยอะเกินไปแต่โดยทั่วๆไปเราก็แนะนำว่าถ้าคนไหนที่ต้องการลดน้ำหนักลดความอยากอาหารเนี่ย ก็ดื่มน้ำก่อนอาหารละกันนะครับดื่มไปสักแก้วหนึ่งเต็มๆเลยก่อนอาหาร อันนี้อาจจะพอช่วยทำให้ท่านทานอาหารได้ลดลงก็จะเป็นการช่วยคุมน้ำหนักไปด้วยนะครับ นะแต่ว่าบางคนบอกว่าถ้าทานน้ำเย็นเข้าไปมันก็อาจจะทำให้ปวดท้องท้องไม่ย่อยอันนี้ก็มีส่วนจริงเหมือนกันนะครับถ้าท่านทานเป็นน้ำอุ่นๆเข้าไปได้ก็ดีนะครับ ส่วนชากาแฟพวกนี้ทานได้ไหมก็ได้นะครับอย่าไปทานเยอะเกินไปเพราะว่ากาแฟเนี่ยมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะก็ยิ่งทำให้เราปัสสาวะเยอะขึ้นบางคนก็ถ่ายท้องมากขึ้นนะครับบางคนเยอะๆปุ๊บอ้าวคาเฟอีนเกินในร่างกายนอนไม่หลับอีกฝันเยอะฝันอะไรเงี้ยเราก็มีปัญหาได้นะครับ ถ้าเป็นน้ำ RO อะไรน้ำแร่น้ำอะไรพวกนี้ก็ดื่มแต่พอประมาณแล้วกันนะครับคือน้ำทุกๆอย่างเนี่ยมีประโยชน์หมดนะครับแต่ว่าแน่นอนทุกๆอย่างอยู่บนความสมดุลอย่ามากไปอย่าน้อยไปนะครับฉะนั้น โดยสรุปของกรณีของน้องเจนิสเนี่ยที่บอกว่าดื่มน้ำมากจนเกินไปผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมีโรคประจำตัวอะไรเท่าที่อ่านดูนะครับไม่น่าจะมีโรคอย่างที่ผมว่าไปนะก็อาจจะเกิดจากการที่เวลาพักผ่อนน้อยมากๆนะครับระบบประสาทมันก็ล้าอยู่แล้วถ้าเราดื่มน้ำจนกระทั่งโซเดียมมันต่ำมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดอาการทั้งหมดขึ้นมานะครับวิธีแก้ก็คือว่าเราอย่าไปดื่มน้ำเยอะขนาดนั้นถ้าเราจะดื่มน้ำ ก็แนะนำว่าเป็นน้ำที่มีอย่างอื่นปนนะครับ มีอย่างอื่นปนบ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่ดื่มได้เยอะ เต็มที่ไปซะทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่าดื่มเร็วจนเกินไปนะครับ ในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ถ้าเกินลิตรลิตรครึ่งเนี่ยแล้วต่อเนื่องกันหลายๆชั่วโมงอันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะครับโดยทั่วๆไปเราก็เคยแนะนำบอกว่าน้ำวันละ8แก้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกัน2ลิตรก็เฉลี่ยทั้งวันอันนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ